แขกรับเชิญของดิฉันวันนี้ค่ะเขาเป็นดีเจเขาเคยเป็นอดีตนักร้อง AF เขาเป็นลูกดาราและเขามีตำแหน่งอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาเป็นแฟนใบเตยแต่วันนี้เราจะคุยกับตัวตนของเขาค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับดีเจแมนพัฒนพลกุญชร ณ อยุธยาค่ะ เชิญค่ะ เท่จริงๆ
ขอบคุณครับพี่
ขี่มอเตอร์ไซค์มาบอกค่ะคุณ
ไม่ได้ขี่ครับวันนี้เดี๋ยวน่าจะไม่เด้งครับพี่ผมทรงนี้ทำยากมาก
เอาเหรอคะ อ๋อเดี๋ยว อ๋อเหรอคะคุณ
ถ้าใส่หมวกกันน็อกนี่จบเลย
อ๋อหัวฟีบทันที
ถูกต้องครับ
อ๋อเราห่วงหล่อมากกว่า
มาเจอพี่แม่ฮะ
อ๋อกันแน่ คุณอย่ามาหยอดค่ะนี่ใบหนาดไม่ใช่ใบเตย แบบเธอ
กลัวที่สุดเพราะเขาเป็นแฟนคลับพี่เลยแหละฮะหนังสือพี่ทุกเล่มเลยฮะ
อ๋อเหรอ เขาอ่านหนังสือดิฉัน
โอ้โห
หนังสือผู้ชายเร็วกว่าหมาไม่ทราบเขาอ่านหรือเปล่านะคะ ออกไปแล้วนะคะคุณเดี๋ยวดิฉันจะฝากคุณไปให้เขาเลยค่ะ
ครับผมเขามีที่หัวนอนตลอดอ่านทุกคืนนะฮะ
นี่แหละค่ะคุณโชคดีแล้วค่ะทำไม ผู้หญิงที่ชื่อใบเตยถึง เอาชนะใจคุณได้อะ
เขามาในช่วงอายุที่มันผมเริ่มมากขึ้น พอมากขึ้นปุ๊บเนี่ยก็ได้เรียนรู้ว่าบางทีเนี่ยการที่ ทุกอย่างมันไม่ต้องเหมือนกันก็ได้ครับ
อืม
มันก็ทำให้แต่ว่ามีบางอย่างที่เขาน่ารักเราก็สามารถที่จะอยู่ได้อย่างเช่น
อืม
ความกตัญญู
อืม
ความที่ใส่ใจ
ค่ะ
คือที่ผ่านมาเราก็เจอมาหลายรูปแบบแล้วก็ไม่เคยมีแฟนเป็นแบบนักร้องลูกทุ่งนะแล้วก็แบบ
อ่าอ่า
ฟังเพลงเขาเด็กกว่าเราเยอะครับ
ค่ะ
24
อ่า
ฟังเพลงก็ต่างกัน
อ่า
ชอบอะไรก็ไม่เหมือนกันแต่ก่อนเราจะชอบคิดว่าแฟนคือต้องแบบ
ค่ะ
ชอบร้านนี้ด้วยกัน
อ๋อ
ฟังเพลงเอลวิสด้วยกันซิกตี้ด้วยกันคือมันไม่ใช่พี่แม่ทุกอย่างมันเหมือนกันหมดแต่ว่าบางอย่างมันถ้ามันเข้ากันไม่ได้มันก็ไปกันไม่ได้
อ๋อ อ๋อ เออ ค่ะ
อันนี้คือนางแบบ นางมีอะไรหลายๆอย่างที่น่าประทับใจ
อืม
คือเขาเป็นคนรักครอบครัวครับผม
อืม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 
ซึ่งตรงเนี้ย มันเป็นอะไรที่ดีสำหรับผู้หญิงและดูว่าเขาเก่งเพราะเขาเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว
อย่าง อืม
แม้กระทั่งช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเจอเรื่องร้ายอะไรที่เข้ามาประดังซึ่งเขาไม่ได้ทำเลยผมกล้าพูดแล้วก็กลายเป็นแบบ
อ่า เออเออเออ เออ
ทั้งต้องอดทนตรงนี้ทั้งต้องไปที่ไหนก็เจอคนที่ไม่ชอบเขาเลยบางทีโดยที่แบบไม่รู้จักตัวตนเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่แม่
อ่าอ่าอ่า อ่าเข้าใจฟังดูคุณจริงจังกับผู้หญิงคนนี้มากนะ
คือคนนี้เวลายิ่งอยู่ด้วยครับมันก็รู้สึกว่า มันมีความสุขนะฮะมันก็เขาไม่หึงไม่ตามไม่จิกผม
อ๋อเหรอแต่ได้ยินข่าวว่า
ใช่
คุณก็มีการแบบวางอนาคตกัน
ครับ ผมอะไม่ถึงขั้นวางอนาคตว่าจำเป็นต้องแต่งงานหรืออะไรเยอะแยะคือทุกวันนี้ผมขอบอกเลยกันก็ข่าวเขาจะเขียนไปเองครับเพราะว่าเวลาเราคบกันเสร็จก็เมื่อไหร่แต่ง
มันจะต้องมาเร่งเราตลอด
เมื่อไหร่เลิกอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก่อนมาสัมภาษณ์พี่แม่ก็จะมีนักข่าวโทรมาแล้วว่าเลิกกันแล้วเหรอมีช่วงหนึ่งที่ มีข่าวกับคนคนหนึ่งแล้วน้องจะโดนว่าเยอะมากไม่รู้ทำไมแบบเขาชอบเชียร์มวยรองกันเหลือเกินไม่มองอะไรเลยอะไรเงี้ยฮะเราก็รู้สึกว่า ช่วงนั้นน้องทำอะไรผิดไปหมดลงรูปทำบุญก็ด่าน้องอะไรเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยยูปิดไอจีไปเถอะ ล้านวิวเลยช่างมันเถอะเริ่มใหม่เถอะไม่ต้องแบบไม่ต้องมานั่งซีเรียสอะไรตรงนี้แบบเครียดร้องไห้บ้างอะไรบ้างแต่ว่าเขาก็แบบเข้มแข็งผมรู้สึกว่า ก็ต้องยอมรับพี่แม่สังคมไทยเดี๋ยวนี้แบบบางทีเรา ผมอ่านข่าวบันเทิงบ้างตอนเช้าตอนดีเจ คดีที่ข่มขืนเด็กเนี่ยครับยังมีแฟนคลับหรือว่าใครพูดเลยเนี่ยมันคิดว่า
ก็นี่ไงไปทำแฟนเพจไง
เฮ้ยมึงเป็นอะไรกันวะเดี๋ยวนี้แบบ โอ้โหสังคมมันเป็นโลกของโซเชียลที่แบบ
มันอยู่ยากนะมันอยู่ยาก
มันขี้ขลาดมันไม่จริงใจแล้วมันก็แบบทำลายคนอื่นผมรู้สึกว่า แต่ปัญหาแบบเนี้ยคือเป็นหนึ่งปัญหาด้วยที่ไม่อยากจะให้น้องเขามีปัญหาเยอะกว่าเดิมอันนี้ไม่ได้แมนเลยฮะแต่รู้สึกว่า อะไรกับน้องก็โดนด่าใส่อะไรซื้อกระเป๋าก็โดนด่าไม่ต้องลงอะไรละ
ทำอะไรก็ผิดไปหมด
ใช่ครับอะไรอย่างนั้น
มันจะมีช่วงอะไรอย่างนี้กับชีวิตที่มันโด่งดังมากๆมันเป็น่แพ็กเกจชีวิตของการมีชื่อเสียงนั่นเอง
ใช
แต่คุณก็คบเขาอย่างจริงจัง
ครับ
คุณเลยตั้งใจอยากจะบวชเหรอทั้งที่คุณเคยบวชแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ครับมันเป็นเรื่องต้องบอกพี่แม่ก่อนว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ซึ่งคุณยายผม แม่ของแม่นะครับ
ค่ะ
หายจากโรคมะเร็ง ระยะที่4เต้านม
เหรอ
ตอนอายุ80กว่า
เหรอ
ครับแต่คุณยายเนี่ย ไม่ได้ขออะไรแต่แค่พูดกับผมว่าเอ้ย
อืม
มีหลานชายคนเดียวผมเนี่ยคุณยายมีลูก4คนคือผู้หญิงหมดเลยคือแม่น้องแม่อะไรเงี้ยครับผมเป็นหลานชายคนเดียว
อืม ค่ะ
ก็บอกว่าไม่ขออะไรฉันตายบวชให้ฉันนะ
อ๋อยายบอก
เราได้ยินคำนี้ปุ๊บเอ๊ะพี่แม่ ผมไม่รู้ว่าชีวิตหลังความตายมันเป็นไงแต่ผมอยากจะทำให้เขาเห็นว่า ยังมีชีวิตอยู่ยังได้เห็นหลานบวช
อ๋อเข้าใจไม่ต้องรอวันที่ยายจะต้องตายไป
นี่ ใช่
ยายอยู่สิวะจะได้เห็นเรา
ถูกต้องครับแล้วก็ครั้งนี้ก็อาจจะตั้งใจทำให้
อ๋อ
พ่อแม่แล้วก็ผู้มีพระคุณด้วยอย่างจริงจังเพราะเคยบวชแล้วครั้งหนึ่งแบบ เล่นๆนะพี่แม่บวชแบบ
ยังไงบวชเล่นๆ
คือไม่ได้เล่นเราเด็กอะครับตอนนั้นเรา20 20นี่สามารถเป็นพระได้แล้วก็คือบวชหน้าไฟคุณปู่
อ๋อบวชหน้าไฟ
ใช่7วัน
เข้าใจ
ก็คือบวชแล้วก็อยู่อีก7วันบวชให้พี่สาวที่เป็นญาติกันด้วยเสียชีวิตกระทันหันอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ ค่ะ
อยู่โอ้โหมีเพื่อนแม่มาเต็มเลยคราวนี้เงินเป็นฟ่อนเลยพี่เราไม่เคยเห็นเงินเป็นแสนไง
แต่เราเป็นพระอยู่นะตอนนั้น
ใช่แล้วผม
แต่เห็นเงิน
ตอนอายุ 20แล้วแบบโหแล้วเอาไว้ในย่ามอ่ะ
แล้วไง อ๋อเพราะเวลาเขาต้องใส่ยาใส่ย่าม
ใช่ใส่แล้วหุยนับตอนศึกไอ้ตอนทุกคนกลับไปแล้วเฮ้ยเป็นแสนเลยอ่ะ
พระมานั่งนับเงิน
แล้วผมก็เก็บแล้วผมก็ไม่ทิ้งย่ามนั้นไปไหนเลยครับ
กลัวเลยเงินแสนอยู่กับเรา
ใช่จำได้เลยอยู่ที่วัดเนี่ยผมก็หนีบแต่ย่ามแล้วก็คิดว่าหลังจากเนี้ยผมจะเอาเงินผมมาไปซื้ออะไรคิดแค่นี้
อ๋อเหรอเอาเงินที่เขามาทำบุญน่ะ
ใช่สวดมนต์ไปแล้วก็กังวลว่าเฮ้ยเด็กวัดจะขโมย
เงินจะหายเปล่า
คิดอยู่แค่นี้พี่แม่
อ๋อเพราะตอน20เราไม่ได้ตั้งใจจะบวชเราคือบวชแบบเป็นลูกหลานตามหน้าที่
ถูกต้องคือไม่ได้เคร่งสวดมนต์ทำวัดเย็นก็จริงแต่ว่า คิดเยอะ
จิตคิดเลย
คิดว่าเงินนี้เสร็จแล้วจะไปทำอะไรแล้วก็คิดอะไรหลายๆอย่างเช่นพระท่านไม่ให้คิดอย่างเช่นผมไปบิณฑบาต เขาซื้อของมาบินปุ๊บเขาก็หยิบใส่รถเข็นแล้วก็ไปขายใหม่เงี้ยแล้วผมก็โวยดิตอนนั้นผมเป็นพระที่แบบ
อ้าว คุณเป็นพระแล้วก็โวยด้วย
โวยเฮ้ยมันไปขายไม่บาปวะซึ่งเราไม่ควรทำไงพี่แม่บุญมันควรที่จะอ่ะเขาให้เราแล้วไม่เป็นไรนั่นเรื่องของเขาเขาจะไปทำอะไรวนต่อเราก็ไม่ควรจะคิดแล้วถูกไหมฮะ
อ๋อ อ๋อ
หรือว่าเราไม่ควรที่จะแบบคิดอะไรไม่ดีเลยอ่ะเราควรจะแบบนิ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่แม่
แต่ตอนนั้น20
โอ้โห
เรายังคิดไม่ได้เงินเราก็จะเอาไปซื้อของด้วย
ยัง ครับผม
ตอนนั้นมีแฟนไหม
ตอนนั้นมีเหมือนแบบคุยกันอยู่แฟน มีฮะคุยเป็นแฟนเลยแล้วก็มีส่ง message
อ๋อส่ง message
miss you <laughs> ใช่ครับ
miss you ตอนบวชด้วย เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยตอน20อะที่เราบวชเราไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ครับ
คุณก็เลยอยากจะแก้ตัวใหม่
ถูกต้องแต่ครั้งเนี้ยมันทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นผมเชื่อว่าหลังจากที่ทำแบบนั้นไปอ่ะชีวิตไม่ได้ดีเลยพี่แม่หลังจากศึกออกมาก็ สำมะเลเทเมาเกะเละเกเรคือ
การบวชไม่ได้ช่วยอะไรเลยตอนนั้น
ไม่ได้ช่วยผมเอาศีลสักข้อมาใช้เลยความจริงเนี่ยบวชเนี่ยศึกแล้วเนี่ย5ข้อก็ยังดี2ข้อก็ยังได้ไม่ได้สักข้อหนึ่ง
เหรอ
มุสาโอ้โหเละเทะไปหมดคือเราทำอะไรไม่ได้เลยตามที่
ทุกอย่าง
พระพุทธศาสนาสอนเราอะพี่มันก็เลยไม่ work ชีวิตไม่ work
เราแบบว่าเวลาเราไปตามต่างจังหวัดตามคลื่นเราจะมีกิจกรรมไงแต่เวลาอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราจะขี้อายเราไม่กล้าพูดตอนนั้น
ขี้อาย
ขี้อาย หรือว่าเวลาถ่ายรูปเนี่ยฉันจะไม่เคยอยู่ตรงกลางเลยนะ
อ๋อเหรอ
ฉันต้องแทรกตัวไปอยู่ข้างๆตลอด
เธอเป็นคนขี้อาย
เป็นคนขี้อาย
อุ้ยฉันนึกภาพไม่ออกจริงๆ